ที่15กุมภาพันพศสอพศ2 5 6 5าเวลา08.30นนายบุญสมหาชริยะธีระผู้จัดการกาไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานและผู้ช่วยพนักงานดำเนินกิจกรรมทำใจดีมีสุข PEA Happy Soul โดยจัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาตามบทเจริญพระพุทธมนต์ ้วยนำหลักธรรมคาสอนของพระพุทธเจ้าหล,ล่อมกลาวจิตใจให้คิดดีทดําดีสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากการดำเนินชีวิตประจำวันณห้องถงชั้น3อาคาร2กันไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น P.E.A. สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย